ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ MASARU นะครับ นี่คือบล็อกกระแทกนะครับ หรือบล็อกไร้สายนะครับ น่าจะตัวแรงสุดของเขาแล้วนะครับ เออมันมีชื่อรุ่นว่า SCDW หนึ่งหกห้า เบลเลอร์เลยนะครับนะตัวนี้นะครับแรงบิดสูงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตร อันนี้น่าจะเป็นแรงบิดออกนะ เป็นมอเตอร์ brushless ความเร็วรอบสูงสุดนะครับ สองพันห้าร้อย รอบ แล้วก็แรงบิดนะที่เขาบอกนะ หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ดูจากสัญลักษณ์นะครับเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยมันเหมือนเป็นการบิดออกนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นแบบทวนเข็ม แล้วก็ความเร็วในการกระแทกนะครับ สามพัน ครั้งต่อนาทีนะครับ สามพัน บี พี เอ็ม ส่วนหัวจับดอกนะครับ เป็นเส้นหนึ่งส่วนสองนิ้วนะ แกะเลย อ่ะ นี่เอามาแล้วนะครับ กล่องสวยนะ พิมพ์นะไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะ พิมพ์ลงไปนะครับ เปิดเลยนะครับ แฟบเปิดมานะครับ เจออะไรบ้างนะครับหนึ่งนะใบลงทะเบียนรับประกันคู่มืออ่ะตัวนี้ในคู่มือนะครับก็ไม่มีบอกนะว่าแรงบิดเข้าเท่าไหร่เอ่อผมเดานะถ้าคลายพันสองเนี่ยเข้าก็น่าจะประมาณสัก แปดเก้าร้อย ได้ อันนี้ประมาณเท่านั้นนะในชุดนี้นะครับเป็นชุดแบบแบตสองก้อน มันจะมีชุดแบตก้อนหนึ่งด้วยประมาณ สองพันหกร้อย กว่าบาท ถ้าเป็นแบตสองก้อนก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย เฮ้ยได้แบตเพิ่มอ่ะแค่สามร้อยกว่าบาท ผมว่าซื้อแบบชุดสองก้อนก็คุ้มนะครับเช็คแบตเตอรี่แบบนี้นะครับมีไฟขึ้นทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็แบตน่าจะเป็นแบบสี่แอมป์แต่เขาไม่ได้ระบุไว้นะ MASARU ต้องรีบเปลี่ยนนะครับแล้วก็แท่นชาร์จนะครับเป็นแท่นชาร์จสองแอมป์นะครับเล็กเบาเบามากอ้าวมีของแถมด้วยอยู่นี่ของแถมก็จะมีลูกบล็อกนะครับเบอร์เอ่อยี่สิบสองแล้วก็เป็นหัวจับดอกสว่านนะครับซึ่งไม่ work นะใช้มากี่ตัวกี่ตัวก็ไม่ work นะครับอ่าแล้วก็ตัวเครื่องโอ้โหหัวยังหนัก หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตรนะครับคลายรถบรรทุกรถบรรทุกได้แน่นอนนะครับตัวนี้หนักนี่ไม่ได้หมายถึงว่ามันดูไม่ดีนะครับหนักก็คือข้างในนี้คือโลหะล้วนๆนะครับชุดเกียร์ชุดเฟืองต่างๆเนี่ยนะครับเก็บก่อนนะครับทีนี้มาดูที่ตัวเขานะครับเดี๋ยวผมใส่แบตดูก่อนว่าศูนย์ถ่วงเป็นยังไงบ้างนะครับอืมก็ยังหนักหัวอยู่ดีนะครับแต่เวลาเราใช้จริงเนี่ยเราใช้แนวตั้งนี้อยู่แล้วนะครับมันน้ำหนักมันลงมาที่มือเราอยู่แล้วไม่มีปัญหานะเราไม่ได้ใช้อย่างนี้เท่าไหร่ก็โอเคนะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ยังพอนะยังพอถ่วงได้อยู่เอ่อข้างบนเกือบเกือบครึ่งตัวของเขาเนี่ยเป็นโลหะหมดเลยนะครับเนี่ยตัวครอบตัวเอ่อ body ด้านนอกนะครับเป็นโลหะนะครับแข็งแรงข้างในชุดเฟืองนี่ก็โลหะแน่นอนใส่ลูกบล็อกนะครับเป็น Fisher ring กับตัวใส่ pin ตัวใส่ pin นี่เหมาะมากๆนะกับบล็อกที่มีขนาดใหญ่มีความแรงเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดเราใส่ลูกบล็อกนะครับแล้วก็ไปไขเนี่ยโดยที่ไม่ได้ใส่ pin เนี่ยถ้าใช้บ่อยๆใช้นานๆนะครับมันจะสึกหรอได้เร็วกว่าที่เราใส่ลูกบล็อกแล้วเราใส่ pin ไว้ถ้าเราใส่ pin เนี่ยมันจะล็อกให้ตัวลูกบล็อกเนี่ยมันอยู่กับที่ แรงกระแทกที่ออกมาจากตัวแกนเนี่ยนะครับมันจะกระแทกกับตัวลูกบล็อกเนี่ยน้อยลง ตรงนี้โลโก้นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเขียนว่า Brushless นะครับสีแดงนะเป็นพลาสติกนะครับด้านบนก็เป็นพลาสติกนะครับดีไซน์ก็จะคล้ายๆตัวเก่าดีไซน์คล้ายๆกันนะครับตัว grip เนี่ยดีไซน์เหมือนกันเลย เป็น grip แบบนี้นะครับจับถนัดดีกำจะรอบแล้วนะครับไฟ แอล อี ดี นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับมีปุ่มปรับโหมดนะความลงความเร็วนะครับเดี๋ยวมาดูนะดีไซน์เรียบง่ายครับแต่ดูหนักหน่วงมากตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลอง ใส่ดูนะครับไฟ แอล อี ดี เป็นแบบนี้ อ่า โหนี่มันกระตุกของมันเองนะผมไม่ได้กระตุกมันนะ เห็นไหม เอ๊ะ ปุ่มโหมดต่างๆนะมีหกระดับเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกระดับก็เลือกใช้ได้ตามความต้องการนะครับแล้วก็ถอยหลังก็จะมีธรรมดา ถอยหลังยาวๆนะแล้วก็โหมดกันตก สั้นมากนะเนี่ยถือว่าระยะสั้นอยู่ป่ะเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับอันนี้เหมือนเดิมล้อเดิมนะครับก็คือล้อรถผมนะครับตัวนี้เนี่ยถูกขันไว้ด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยคือไขด้วยมือนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวผมเอาประแจปอนผม test ก่อนนะครับว่ามันยังตึงเท่าเดิมหรือเปล่า เห็นไหมครับ ผมจะไขด้วยตัวหนึ่งหกห้านะครับก็คือตัวที่รีวิวนี่แหละนะครับแล้วก็ปรับโหมดไขนะครับซึ่งโหมดไขออกเนี่ยจะแรงสุดนะก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตรนะครับอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับก็คือความแรงนะครับสิบเท่านะครับดูซิว่ามันจะไขออกง่ายขนาดไหนนะครับดูนะครับหนึ่ง สอง สาม นะออกแล้ว เนี่ยออกเลย นะครับง่ายๆเลย นะครับ นี่เห็นไหมครับออกแล้ว ออกแล้วนั่น <laughs> ออกแล้วนะครับไขออกแบบง่ายๆเลยทีนี้ผมจะเทียบให้กับตัวหนึ่งหกศูนย์นะครับซึ่งตัวนั้นน่ะแรงบิดออกนะครับแปดร้อยนิวตันเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไขนี่เข้าไปก่อนนะครับ อ่าแล้วผมใช้ประแจปอนนะครับ อ่า อืมเสร็จแล้วผมเปลี่ยนมาเป็นตัวหนึ่งหกศูนย์ซึ่งหนึ่งหกศูนย์เนี่ยแรงบิดออกอ่ะแปดร้อยนิวตันเมตรนะครับถ้าเทียบกับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยประมาณเจ็ดเท่ากว่าๆความต่างนะระหว่างความแรงในการถอยกับแรงปอนที่มันใส่เข้าไปแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองไขดูก่อนนะอ่ะดูนะครับหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับจะช้ากว่านิดนึง เห็นไหมครับจะช้ากว่านิดนึงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับตัวหนึ่งหกศูนย์เนี่ยไขออกนะครับระยะเวลาไม่นานนะเพียงแต่ว่ามันใช้เวลานานกว่าหนึ่งหกห้านะครับเพราะตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้แปดร้อยนะครับต่างกันสี่ร้อยนิวตันเมตรนะแต่ตัวนี้ออกปุ๊บไม่ถึงวินาทีเลยตัวนี้อาจจะเป็นวินิดๆนะแล้วก็ความต่างของมันอีกนะครับก็คือความเร็วรอบกับอัตราการกระแทกก็มีผลต่อการไขพวกนี้เหมือนกันนะแต่ให้ดูเนี่ยคือไขออกแน่นอนจริงๆที่มาไขล้อเนี่ยมันแทบไม่มีผลอยู่แล้วนะสองตัวนี้นะครับเพียงแต่ว่าให้ดูว่าเออพันสองเนี่ยมันออกแบบไหนนะแล้วตัวแปดร้อยมันออกแบบไหนนะครับผมเอาตัวพันสองนะครับเอาเบอร์เบาสุด เนี่ยความแรงแค่นี้ ไขเข้านะครับจะได้ไม่ทำร้ายตัวน็อตของเรานะครับ นะ แค่นี้พอ จบด้วยประแจปอนทุกครั้ง Let's go เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ให้ก่อนเลยนะกันตกผมจะไขนะครับให้แน่นนะจะไขให้แน่นแต่ผมเอาแค่เบอร์เบาพอนะครับ โหนี่เบอร์เบอร์แรงสุดผมจะปรับโหมดเป็นโหมดกันตกนะครับนี่เปิดไฟตรงนี้โหมดกันตกดูซิว่าระยะในการถอยนะครับมันขนาดไหนนะครับอ่ะดูนิ้วผมนะครับหนึ่งสองสาม ประมาณสักเซนนิดๆน็อตของเขาเนี่ยความยาวเนี่ยประมาณนิ้วกว่าๆขันเข้านะครับขันออกดูเมื่อกี้นะครับเหลือตรงนี้ประมาณสัก สามสี่ มิลนะครับแล้วก็ถอยมาจากข้างในเนี่ยประมาณเซนนิดๆนะครับดูจะเท่าเดิมหรือเปล่านะครับอ่าโอเคหนึ่งสองสาม นี่เท่าเดิมเลยนะครับเหลือข้างหน้าประมาณเนี่ยสามสี่มิลก็ถือว่าหมดการตกก็ถือว่าสั้นแล้วนะครับยังเหลือด้วยแหละไม่ใช่ว่ามาปิ่มนะครับคือยังเหลือด้วยทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะเทสให้ดูก็คือจะเทียบระหว่างตัวหนึ่งหกศูนย์นะครับซึ่งขายออกของเขาแปดร้อยนะครับเข้าเนี่ยผมเดาหน้าประมาณสักหกร้อยส่วนตัวหนึ่งหกห้าที่เรารีวิววันนี้เนี่ยออก หนึ่งพันสองร้อย เข้าน่าจะประมาณสักแปดร้อยนะหรือเก้าร้อยการประมาณของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวหนึ่งหกศูนย์นะครับไขเข้าหลายคนเนี่ยจะสงสัยนะว่าแผ่นเหล็กตัวนี้ใช้ปากกาหนีบเนี่ยมันจะอยู่ไหมนะครับผมเชื่อมนะเป็นเหล็กรองไว้ด้านล่างปากด้านล่างเพราะฉะนั้นเวลามันไขมากๆเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะกระแทกให้ตัวเหล็กเนี่ยนะให้มันเพเยอเพเยอไปเรื่อยๆตามการหมุนนะครับเหล็กตัวนี้จะคอยค้ำไว้ให้ปากกามันยังจับอยู่นะครับแต่มันขยับนิดหน่อยนะครับแต่มันจะไม่มันจะมีสุดของมันอ่ะไปนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมนิ่งกันนะอ่ะทีนี้ผมใช้ตัวหนึ่งหกห้านะซึ่งไขออก หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตรนะครับปรับเป็นโหมดไขออกแบบธรรมดานะครับไม่ใช่แบบกันตกนะดูซิว่าตัวนี้นะครับที่ไขเข้าประมาณน่าจะหกร้อยนะครับดูซิว่าตัวนี้จะไขออกเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ ออกแล้วความแรงในการขันออกเนี่ยเกือบเกือบสองเท่าของขันเข้าของหนึ่งหกศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขันออกแบบนี้สบายมากเดี๋ยวผมจะไขสามตัวเลยสามตัวนี้นะครับแตกต่างกันนะตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับถูกเชื่อมติดกับแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็มีแหวนที่แปะรองอยู่ผมเคยไขจนไขไม่ออกนะครับต้องเอาสเปรย์เย็นมาฉีดนะครับถ้าใครดูรีวิวสเปรย์เย็นของผมที่เป็นคลิปคลิปสั้นนะครับตัวนี้ไม่มีแหวนรองแต่ว่าตัวน็อตตัวนี้เห็นไหมครับตัวน็อตตัวนี้ฟรีข้างหลังเนี่ยมีตัวเมียตัวหนึ่งนะครับเชื่อมติดกับแผ่นเหล็กแต่ว่าตัวผู้ตัวนี้ไม่ได้เชื่อมติดกับตัวเมียนะครับมันก็เลยจะหมุนฟรีแบบนี้นะครับอ่าไม่เหมือนกันนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับข้างหลังเชื่อมติดนะครับแต่ว่าไม่มีแหวนรองอ่ะสามตัวนี้นะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวหนึ่งหกศูนย์นะครับไขเข้าให้หมดเลยนะครับไขแบบแรงสุดเลย อ่ะนิ่งนะ นะผมจะดูตรงนี้ให้มันนิ่งเลยนะครับ อ่ะโอเคผมจะลองเอาตัวหนึ่งสามศูนย์นะครับซึ่งตัวนี้ไขออกห้าร้อยตัวหนึ่งหกศูนย์ที่ไขเข้าอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ห้า หก เจ็ดร้อยผมไม่รู้เลยเพราะเขาไม่ได้บอกไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ห้าร้อยไขออกดูซิว่าจะไขออกไหมนะครับอ่ะ ออกแต่นานมากเห็นไหมออกแต่นานมากเพราะว่ามันต้องใช้อัตราในการกระแทกนานความเร็วในการกระแทกที่นานนะครับกว่าจะไขออก เห็นไหมตัวห้าร้อยนี่ต้องฝืนนานมากนะครับตัวนี้อาจจะเข้าอาจจะอยู่ที่ประมาณสักหกร้อยก็เป็นได้มันถึงต้องเอาห้าร้อยเนี่ยไขนานมาก นะครับเอออันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้นะว่าไอตัวหนึ่งหกศูนย์ที่ไขเข้าเนี่ยมันเข้าจริงนะครับเยอะด้วยนะครับอ่ะ เข้าใหม่นะครับ โอเคพยายามเทสให้ดูหลายๆด้านนะครับว่าเออตัว MASARU เขาเนี่ยเขาไม่ได้โกงนะผมว่าเขาไม่ได้โกงนะอ่ะเมื่อกี้ตัวหนึ่งหกศูนย์ไขเข้าใช่ไหมครับลองเอาตัวหนึ่งสามศูนย์ไขออกจะเห็นว่าใช้เวลานานมากทีนี้มาดูตัวนะที่เรารีวิววันนี้คือหนึ่งหกห้า หนึ่งพันสองร้อยน่าจะเกือบเกือบสองเท่าของพวกนี้ตอนนี้ที่ไขเข้านะผมตีไปว่าสักหกร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยอ่ะประมาณนี้ดูซิว่า หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเกือบเกือบสองเท่านะครับดูซิว่าจะไขออกง่ายขนาดไหนนะครับอ่ะดูนะครับหนึ่ง สอง สาม เห็นไหม อ่ะดูอีกตัวนะครับอย่าลืมนะครับว่าน็อตแต่ละตัวนี้เป็นน็อตคนละแบบนะครับการติดการยึดเลย เห็นไหมครับเมื่อกี้หลวมนะหรือเกือบหลุดเลยอ่ะ นี่ไขออกแล้วนะครับจะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความเร็วนะครับในการไขออกไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับมันมีเงื่อนไขนะของการยึดการอะไรที่ไม่เหมือนกัน นะครับบางตัวก็ออกง่ายบางตัวก็ออกช้านะครับ มี test ให้หมดนะครับจะเห็นว่านะครับตัวหนึ่งหกห้าเนี่ยจะไขออกนะทั้งสามตัวได้ง่ายกว่าตัวหนึ่งสามศูนย์หรือว่าตัวหนึ่งหกศูนย์เองสบายเลยนะครับเพราะว่าแรงบิดเขามันสูงมากนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยการไขเข้านะหก เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยเนี่ยได้หมดแน่นอนอ่ะสุดท้ายนะครับผมจะไขเข้าด้วยความเร็วสูงสุดของเขาเองนะครับไม่รู้ว่าไอ้นี่จะติดหรือเปล่านะ ไปนะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้นี่เลื่อนเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะยึดอยู่ผมจะไขออกนะครับด้วยตัวหนึ่งหกศูนย์ตัวหนึ่งหกศูนย์เนี่ยไขออกแปดร้อยนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งหกห้าเนี่ยผมเดาว่าเข้าอ่ะน่าจะประมาณแปดถึงเก้าร้อยดูซิว่านะครับตัวนี้จะออกไหมนะถ้าออกก็อาจจะอยู่ที่แปดร้อยถ้าไม่ออกอาจจะอยู่ที่เกินเก้าร้อยขึ้นไปนะครับ อลองดูนะครับหนึ่ง สอง สาม ไม่ออกแสดงว่าตัวหนึ่งหกห้านะครับน่าจะเข้านะครับเก้าร้อยอ่ะผมเดานะตัวนี้นะตัวใหญ่ที่เรารีวิวนะครับน่าจะเข้าอยู่ที่เก้าร้อยเลยนะเพราะตัวแปดร้อยเอาไม่ออกนะครับอ่าทีนี้ผมจะลองเอาตัวเขาเองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตรนะครับไขตัวเองที่ไขเข้าไปเมื่อกี้นะครับดูจะออกไหม ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม เนี่ยออก เห็นไหมครับเห็นไหมแล้วก็ไม่นานด้วยเพราะว่าแรงบิดในการไขออกเนี่ยมันต่างกับแรงบิดในการไขเข้าเนี่ยพอสมควรผมเดาว่าตัวนี้ไขเข้าน่าจะประมาณสักเก้าร้อยนะครับแล้วไขออก หนึ่งพันสองร้อย มันก็ต่างกันประมาณสามร้อยนะครับมันก็เลยจะออกได้สบายๆแบบนี้นี่ผมพยายามให้ดูหลายๆด้านเลยนะไปไปสรุปกันนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเอ่อเรื่องอัตราการกระแทกนะผมอยากจะบอกนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรียงลำดับไม่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกห้านะครับทุกตัวจะมีความเร็วรอบและอัตราการกระแทกที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับรวมถึงยี่ห้ออื่นด้วยการที่เครื่องนะครับจะขันออกได้เร็วหรือช้านะครับอัตราการกระแทกความเร็วรอบก็มีผลเมื่ออัตรากระแทกสูงนะครับมันก็จะกระแทกนะให้คลายได้เร็วขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ความเร็วรอบของตัวเครื่องสูงมันก็จะช่วยให้นะครับการหมุนของตัวเครื่องสูงขึ้นด้วยมันก็จะเป็นตัวช่วยให้การไขออกนะครับได้เร็วขึ้นไขออกไขเข้าเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีผมรีวิวแล้วบางคนนะมองแล้วอาจจะเข้าใจผิดว่าตัวนี้ทำไมมันช้ากว่าตัวนี้ทั้งๆที่แรงบิดมันเท่ากันอะไรเงี้ยนะครับเราต้องมาดูเรื่องของอัตราการกระแทกอีกทีหนึ่งด้วยมาประกอบนะในการดูด้วยว่าความเร็วรอบอัตราการกระแทกแตกต่างกันขนาดไหนนะครับไม่ใช่ว่าแค่แรงบิดอย่างเดียวมันจะมาเป็นตัวตัดสินทุกอย่างไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกเอาไว้นะครับว่าตัว MASARU เองเนี่ยสามตัวนี้นะครับเนี่ยวันนี้ผมเทียบให้ดูเนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัดเจนเลยว่าผมเอาตัวหนึ่งหกศูนย์เนี่ยเป็นตัวเมนการไขเข้าตัวนี้ลองไขออกไขไม่ออกตัวนี้ไขออกไขออกเร็วมากจะเห็นว่าสามตัวนี้นะครับมันเรียงลำดับความแรงความเบาอย่างชัดเจนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงนะไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามโอเคนะอันนี้บอกไว้นะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเพราะว่าบล็อกกระแทกของ MASARU ผมน่าจะไม่ได้รีวิวละตัวนี้น่าจะสูงสุดแล้วมั้งก็เลยมาสรุปให้ฟังว่าเออมันเป็นแบบนี้นะใช้ได้ทุกตัวนะครับเนี่ยไขลงไขล้อไขอะไรใช้ได้หมดตัว หนึ่งหกห้า นะคือบทสรุปนะสำหรับคนที่ใช้รถใหญ่นะใช้รถแทรกเตอร์นะครับหรือว่าเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าเอาไปไขพวกโครงสร้างโครงสร้างอาคารที่เป็นเหล็กอย่างเงี้ยนะครับต่อแบบโครงเหล็กอะไรเงี้ยนะครับนะที่ต้องใช้แบบน็อตตัวเป้งๆนะครับนะแรงจริงแล้วก็พิสูจน์พยายามพิสูจน์ให้ดูแล้วนะที่แผงนั้นนะครับนะครับปรับได้หกระดับนะครับมีการตกนะการตกก็ถือว่าระยะสั้นใช้ได้เลยเรื่องราคานะครับตัวนี้ถ้าเป็นแบตก้อนเดียวนะครับเป็นชุดที่เป็นแบตก้อนเดียวประมาณ สองพันหกร้อย กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นชุดที่แบตสองก้อนนะครับคุ้มกว่านะ สองพันเก้าร้อย กว่าบาทเพิ่มเพิ่มเงินในประมาณสามร้อยเท่านั้นเองนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับส่วน YouTube ก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะดีนะตัวใหญ่จริงนะหนักด้วยนะครับแต่ว่าแลกมากับความแรงก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ สองพัน ไม่ถึง สามพัน เลยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย